เกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจ
เฮ้ย ไปไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมึงเดินดูทางบ้างดิไอ้สัตว์มึงดูบ้างดิทางอ่ะ มึงเห็นไหมตาป่ะทางอ่ะ มึงเป็นยาป่ะเนี่ยเดินเนี่ยไอ้สัตว์แค่เดินง่ายๆเดินไม่ได้ มันตาม
โรคหูตึงหูหนวกเพราะกรรมพันธุ์มีอยู่หลายสิบโรค บางโรคเป็นแค่หูตึงหรือหูหนวกเพียงอย่างเดียว บางโรคก็มีความผิดปกติอื่นร่วมด้วย เช่น สีเหลือง เยลโล่ ถุย เช่น รูปร่างใบหูผิดปกติหรือพัฒนาการล่าช้า คนที่หูตึงหรือหูหนวกแบบนี้ มักมีพ่อแม่ที่ดูแลปกติดี ไม่มีอาการผิดปกติใดๆทั้งสิ้น ญาติพี่น้องที่ห่างออกไปมักก็เป็นปกติทั้งนั้น หรือถ้ามีอาจก็พบแค่หนึ่งหรือสองคนที่เป็นเท่านั้นเอง แต่ความจริงคือพ่อแม่ของเด็กเหล่านี้เป็นพาหะ คือมียีนผิดปกติซ่อนอยู่ในตัว แต่ไม่แสดงอาการ และเมื่อลูกได้รับยีนผิดปกตินั้นจากทั้งพ่อและแม่ ก็จะกลายเป็นผู้ที่หูตึงหรือหูหนวกขึ้นมาทันที อืม ลักษณะที่ควรสังเกตนะเว้ย ไม่ตอบสนองต่อเสียง พัฒนาการทางประสาท ตบปาก ลิ้นเป็นไรเนี่ย ภาษาล่าช้า มีปัญหาในการเข้าใจคำสั่งง่ายๆ หรืออาจจะมีความผิดปกติของใบหูหรือช่องหูร่วมด้วยนะเว้ย
คล้ายจันทราที่อับแสงล้านดวงดาวมืดมนคล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ วันที่อาทิตย์ร้อนแรงลาจากฟ้าและไม่เคยหวนกลับใครคนนี้เหมือนไม่อยาก หายใจ